สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อ นายธิติ ภัทรสิทธิกฤษ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ผู้รับผิดชอบโครงการและทีมพี่เลี้ยงหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อ ณ โรงเรียนราชประชาสมาสัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ฝ่ายประถม ถนนสุขสวัสดิ์ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อติดตามเสริมพลังให้การปรึกษาและแนะแนวกับทีมพี่เลี้ยงและแกนนำเด็กและเยาวชนจำนวน 30 คน โดยมีดร.ชเนศดี วัจนรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ฝ่ายประถม และคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับ โดยกิจกรรมต่างๆในฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อ ทางโรงเรียนได้ใช้วิธีแบบผสมผสาน ก็จะมีทั้งเรื่องของการปลูกผัก การเลี้ยงไก่ ไข่ไก่อารมณ์ดี โดยมีฐานการเรียนรู้จำนวน 9 ฐาน ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.
ถ้านักเรียนอยู่เชือกด้านขวาก็ต้องเป็นด้านขวาทั้งแถว ถ้าเชือกอยู่ด้านซ้ายเธอทำหลุมอยู่ด้านซ้ายก็ต้องซ้ายทั้งแถวมันจะได้เป็นแถวเดียวกัน
จากการทำแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนของพ่อ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเนี่ยเราแยกออกเป็นหลาย ๆ ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ เรามีนักเรียนแกนนำประมาณ 50 คนต่อปี และขยายผลกับนักเรียนทั้งโรงเรียนได้เกิดการเรียนรู้ ได้เกิดทักษะชีวิต ในเรื่องของการเรียนรู้ในเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี เด็กๆก็จะได้รับรู้ว่าวิธีเลี้ยงไก่ทำอย่างไร ให้อาหารตอนไหน ให้น้ำตอนไหนเก็บไข่ตอนไหน เช่นเวลาเช้า 9 โมงถึง 11 โมงครึ่งก็ต้องมาเก็บไข่ และการดูแลทำอย่างไรนะคะสำหรับการปลูกผักบนกระเบื้อง เด็กก็ได้เทคนิควิธีต่างๆ ว่าต้นกล้าที่ลงปลูกนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การทำปุ๋ยหมักซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง โรงเรียนของเราผลิตปุ๋ยแล้วก็ทำปุ๋ยหมักเองทำน้ำหมักชีวภาพ เด็กๆ ได้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็นำไปต่อยอดให้กับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ ส่วนที่2ที่ดิฉันมองว่าสิ่งที่จะได้นั่นก็คือเครือข่ายและชุมชนต่างๆ หน่วยงานต่างๆเนี่ยเมื่อเรามีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานและชุมชนต่างๆ ก็เข้ามาช่วยกันสนับสนุน ช่วยกันมาเป็นวิทยากรให้ความรู้นำกิจกรรมต่างๆ เข้ามาให้นักเรียนได้เกิดทักษะในการเรียนรู้ เช่น การทำเห็ด เช่นการทำน้ำหมักชีวภาพ การทำบัญชีสหกรณ์เด็กสามารถจะคำนวณได้นะคะ ว่าไก่ ประมาณ 200 ตัวของเราวันหนึ่งออกไข่ได้กี่ฟอง แล้วจำหน่ายอย่างไร เด็กก็สามารถที่จะทำบัญชีตรงนั้นได้ ประเด็นที่ 3 คุณครูยังคิดว่าคุณครูก็ได้เกิดทักษะในการเรียนรู้ ทุกคนทุกวิชาเราบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ที่จะเป็นผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นกับเด็กในทุกรายวิชาได้เรียนรู้ ในภาพรวมของหลาย ๆ กิจกรรมที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเรานั้นยังคิดว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน ที่เราทุกคนน้อมนำมาเป็นศาสตร์พระราชาในการดำเนินชีวิตของโรงเรียนราชประชาสมาสัยนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตใช้กระบวนการต่างๆ เพื่อให้เกิดทักษะในการเรียนรู้ได้ในทุกรูปแบบค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ